สวัสดีค่ะคณะนักท่องเที่ยวทุกท่าน พวกเรานะคะเป็นยุวมัคคุเทศก์3ภาษาจากโรงเรียนบ้านหนองคะนาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิรภาไสสังขาชรินกร
Good morning, welcome everyone to ปราสาทตาเมือน We are young guide of บ้านหนองคะนา School. We are happy to take you around. Let us introduce ourselves. My name is Alisa Hanuk.
ជំរាបសួរសូមស្វាគមន៍មកកាន់ប្រាសាទតាមឿនធំខ្ញុំឈ្មោះរិទ្ធាផលវ៉ាន់យើងនឹងណែនាំលោកអំពីប្រាសាទតាមឿនធំរីករាយដែលបានជួបលោកអ្នក។
ปราสาทหลังที่หนึ่งปราสาทตาเมือนหรือปราสาทไก่ มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าปราสาทบายครีม โดยมาจากภาษาท้องถิ่นเขมร คือคำว่าบายแปลว่าข้าว ส่วนคำว่ากรีมแปลว่าแห้ง แปลรวมกันแล้วแปลว่าข้าวแห้งค่ะ โบราณสถานแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นธรรมศาลา หรือบ้านมีไฟ มีหน้าที่ประโยชน์ในการใช้งานสำหรับเป็นที่แวะพักของผู้คนที่เดินทางในสมัยนั้นค่ะ สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 17 สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ ปราสาทหลังที่สองนะคะ ปราสาทตาเมือนโต๊ดหรือปราสาทไก่เล็ก สร้างขึ้นเพื่อเป็นอโรคยาศาสตร์หรือโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยในสมัยนั้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมในตัวปราสาทตาเมือนธมกันเลยนะคะ ปราสาทหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงอารยธรรมของโบราณ ระหว่างปราสาทนครวัดนครธม ประเทศกัมพูชา และปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์และปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมในตัวทางขึ้นของปราสาทนะคะ นี่นะคะคือปราสาทตาเมือนธมนะคะ หรือปราสาทไก่ใหญ่ ประกอบไปด้วยปางประธาน ปางบริวาร บรรณาลัย และระเบียงคดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมในตัวปางประธานนะคะ นี่นะคะคือฤาษีน้ำบางเพนตวะ เป็นเทวดาแปลงกายมาเพื่อปกปักรักษาปางประธานแห่งนี้ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับแท่นพิมพ์เงินพิมพ์ทอง เปรียบเสมือนเสาเอกของบ้าน เชื่อกันว่าถ้าหากนำแผ่นเงินแผ่นทองมาแปะที่รูนี้ก็จะเกิดสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ นี่คือแท่นประติมากรรม หรือแท่นยึดเทวรูปไม่ให้เคลื่อนที่นะคะ นี่นะคะคือตัวโคนนทิเป็นสัตว์พาหนะของพระศิวะ ได้มาจากการกวนเกษียรสมุทรของเหล่าเทพและเหล่ามารมาร่วมมือกันเพื่อหวังของวิเศษค่ะ ถ้าหากมองไปทางด้านบนนะคะ ก็จะพบกับตัวมากะละค่ะ เป็นตัวดูดกลืนสิ่งชั่วร้าย ผู้ที่จะเข้าไปประกอบพิธีกรรมในห้องคันพระคฤหะจะต้องยืนให้ตัวมากะละดูดกลืนสิ่งชั่วร้ายก่อนค่ะ ในห้องนี้นะคะ เรียกว่าห้องคันพระคฤหะค่ะ นี่นะคะคือศิวลึงลิงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีตำนานเล่าว่าพระศิวะได้เสพสมกับพระนางอุมามเหสี จึงมีเทวดาตนหนึ่งปะเห็นเข้า จึงสร้างความอับอายให้แก่พระศิวะเป็นอย่างมาก ก่อนพระศิวะจะสิ้นใจ จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า สิ่งที่ทำให้พระองค์อับอายนั้น จึงกลายมาเป็นสิ่งที่เคารพบูชาในปัจจุบันค่ะ นี่นะคะคือท่อสมสูตรนะคะ เป็นท่อรองรับของเหลวค่ะ นี่นะคะคือท่อสมสูตรเป็นท่อที่รองรับของเหลวเพื่อไหลผ่านไปให้ประชาชนที่มารอรับทางด้านนอกค่ะ นี่นะคะคือปางบริวารเปรียบเสมือนที่แต่งองค์ทรงเครื่องของพราหมณ์ชั้นรองในสมัยนั้นค่ะ มีประตูทั้งหมด4ทิศนะคะ มีเพียงทิศเดียวที่สามารถเข้าได้ คือเพียงทิศใต้ค่ะ นอกนั้นจะเป็นประตูหลอกทั้งหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอักษรของโบราณนะคะ ที่อยู่ทางด้านหอสมุดค่ะ นี่นะคะคืออักษรของโบราณอ่านว่าอโรคยาปรมาลาภา ผู้ที่ไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านแวะมาเยี่ยมชมกลุ่มโบราณสถานปราสาทตาเมือน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคะนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณค่ะ